ก็เดี๋ยวต้องลองดูครับว่าน้องหมาทั้งหมดจะอินกับสิ่งที่เราทำไหม ตกลงเขาจะไปมีปฏิกิริยาตอบรับกับเพลงแนวไหนกันแน่
อยู่กับพี่น้องบ่าวนะหรือว่าน้องจะโสด วันนี้เอา
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมโต้ผมปองนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านใครวันนี้
บ้านพี่เติร์ด
ครับ
สตูดิโอโซกูดเก่า
สวัสดีครับ
ครับผม
ฉบับดั้งเดิม
เดี๋ยวผมถือกล้องให้คนตั้งเยอะแยะ
อ้าว ซึ่งวันนี้เราจะ
นู่น
อุ๊ยโอ้โห ไม่ใช่อย่างที่คิด วันนี้เราไม่ได้มาเล่นกับหมาเฉยๆ วันนี้เนี่ยเห็นเขาบอกว่ามันมีอยู่ทฤษฎีหนึ่งเขาบอกว่าหมาเนี่ยจะมีความสามารถในการสัมผัสได้กับดนตรีบางประเภท ซึ่งเห็นเขาบอกว่ามันคือดนตรีเรกเก้ วันนี้เราก็เลยจะมาพิสูจน์กันก็คือเราจะมาร้องเพลงให้หมาฟังเป็นแนวเรกเก้นะครับ ดูว่าหมาจะสนใจเราไหม หรือจะไม่สนใจทฤษฎีนี้จะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะสนใจผมอะ
ร้อนหรือเปล่า ร้อนใช่ไหม
จ่อยทั้งตัวเลย หมาปลอม
เขาเรียบร้อยหมดเลยอะ
นี่รู้ไหมครับว่าหมาเขาเหงื่อออกไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ใช่บอกเฉยๆไหมผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม
อ๋อไม่มีเหงื่อออก
ไม่มีเหงื่อออกเขาเลยต้อง
ไม่เคยเห็นปอมเรียบร้อยขนาดนี้มาก่อน
เขาต้องเลยแบบ
บอม
อย่างนี้เยอะเพื่อระบายความร้อนใช่
เป็นหมาตอนเป็นการระบายความร้อน
พร้อมยังลุงหลาน
พร้อมแล้ว
ครับเดี๋ยวต้องขอตัวสักครู่ครับผมเดี๋ยวผมกับโตโต้ต้องไปซ้อมก่อนครับเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเล่นเพลงเดียวกันในหลาย ๆ แนวเพื่อ
ทดสอบ
เป็นการทดสอบครับเพื่อดูว่าน้องหมาทั้งหมดเนี่ยตอบรับกับเพลงแนวไหนมากที่สุดซึ่งตามทฤษฎีเขาบอกว่าเป็นเรกเก้ เดี๋ยวเราจะมีเพลงเพลงหนึ่งที่เราจะมาเล่นกัน
ซึ่งเพลงที่เราจะร้องกันก็คือเพลง Happy Birthday
ครับผมก็ดีนะครับง่ายดีนะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองดูครับว่าน้องหมาทั้งหมดจะอินกับสิ่งที่เราทำไหมตกลงเขาจะไปมีปฏิกิริยาตอบรับกับเพลงแนวไหนกันแน่ก็เดี๋ยวสักครู่ขอไปซ้อมก่อนนะครับผม
เพราะมาก อาจจะไม่ได้ให้หมาให้พวกเราเนี่ยแหละ
พามพามพาม
พี่ไปถ่ายหน้ากับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนค่ะ สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นเพลงทนเวอร์ชั่น folk song ง่ายๆก่อนดีกว่า
โฟกซองใช่ไหมครับได้เลยครับ
เป็นทัวร์ชิงผับครับ
หุยเต้นแล้ว
ขอเสียงปรบมือจากคุณผู้ชมหน่อยครับ
อันนั้นฟังเพลงเรา
พี่ไม่มีหลุยส์วิตตองมีแต่นี่ก่อนโตนวลน้องคงน้ำตาน้องตรงมาให้พี่ช่วยออกค่าคอนโดอยู่กับพี่นี่มันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
ก็พี่ไม่มีบาลองแถมขารถพี่ส่งไม่ทันกระเป๋าของพี่ดีอแต่โตพี่น่ะไม่มีตังค์อยู่กับพี่นี่มันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
นี่สินะที่เขาเรียกว่าหมาเมิน
มาแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
มูจิเดินเข้ามาหาเราหนึ่งตัวว่ะ
ใช่ใช่
ก็อาจจะแบบว่าพอได้ผลบ้าง คราวนี้เราจะเล่นแนวพังล็อกครับผม one two three four พี่ไม่มีหลุยส์วิกตองมีแต่นี่คอนโดน้องคงน้ำตาน้องส่งมาให้พี่ช่วยค่าคอนโดอยู่กับพี่นี่มันลำบาก
ก็พี่ไม่มี คือต้องไม่ทันกระเป๋าของพี่ดีอแต่รถ อยู่กับพี่นี่มันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
สรุปว่าผ่านไปนะครับ2แนวนะครับแนวโฟล์คซองกับแนวพังล็อกไม่รอดครับผม
ไม่ออกครับ
หมาไม่สนครับ
อยากออกข้างนอกด้วยนะ
อยากเที่ยวกันแล้วนะ กระจายหมดแล้วเนี่ย พี่ไม่มีหลุยส์วิกตอง มีแต่นี่ก้อนโต นวลน้องคงน้ำตาน้องต้องให้พี่ช่วยออกค่าคอนโดอยู่กับพี่นี่มันลำบากนะ หรือว่าน้องจะทน
หมาเมิน
อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
ก็พี่ไม่มีบาลองแถมค่ารถพี่ส่งไม่ทัน กระเป๋าของพี่ดีออแต่ตัวพี่นะไม่มีตังค์
เมทัลสนใจครับผม
อยู่กับพี่นี่มันลำบากนะ
นี่มันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
หรือว่าน้องจะทน อยู่กับพี่ลำบากนะ
อยู่กับพี่ลำบากนะหรือ
หรือว่าน้องจะทน
จะทนน้องบอกน้องไม่ทนแล้ว ตัวเธอไม่ชอบที่เราไม่ทำอะไรเลยนอกจากเธอ ไม่พาเธอไปที่ไม่วนอยู่ที่เก่าๆเดิมๆเรา ร้องแล้วเว้ย เป็นไงบ้างครับ กับแนวเพื่อชีวิตผมรู้สึกว่า
เมทัลได้ใจนะ
เมทัลอินนะครับเมทัลเป็นสายเพื่อชีวิตนะครับผมเงื้องงังเงื้องงังกันขึ้นมาเลยทีเดียวใช่ไหมครับใช่ไหมครับเมทัล
มาเชียร์หน้าเวทีเลย น้ำลายกันดิ
One two three four
เฮ้ยเขาชอบเขาชอบ
พี่ไม่มีลุยวิตตองมีแต่นี่คอนโดหมู่น้องของน้ำตาทองผมมาให้พี่ช่วยค่าคอนโดอยู่กับพี่นี่มันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
ก็พี่ไม่มีบาลงแถมการรถพี่ส่งไม่ทันกระเป๋าของพี่ดียอแต่ตัวพี่นะไม่มีตังค์อยู่กับพี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน วันที่เอาแต่เติมกันลงพี่ก็ไม่หานะเธอบอกมันดูไม่ดีเธอชอบคนที่มีฐานะกูกะจะไปเอาตังค์อยู่แล้วอยู่ดีเพื่อนโทรมาหาโอ้ยกูไปดีกว่ากูไปดีกว่า
กระจายตัวหมดเลยครับ
กระจาย
ไม่เป็นไรพี่ผมดูอยู่
ไม่มีลุยวิตตัง มีแต่นี่คอนโด น้องข้างล่างตาน้องส่งให้พี่ที่เคยเข้าคอนโดอยู่กับพี่นี่มันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
มาแล้วมาแล้ว
อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทนพี่ไม่มีไปลงแทงกับรถที่ต้องไม่ทันกับเราของพี่ที่เราแต่ตัวพี่
อุ้ยพี่
ตังอยู่กับพี่นี่มันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
คนที่เอาแต่เติมกระตรงกระทงที่โทรไม่หา
เฮ้ยมาแล้วพี่
ก็บอกว่าโดไม่ดีแต่ชอบคน
มีร่มหน่อย
เฮ้ย
ที่
อุ้ย
เฮ้ย
กูกะจะไปเอาตังค์อยู่นะ
อย่าห่างกัน
กูไปดีกว่ากูไปดีกว่า
ไป
อ้าวกระจายกันหมดแล้ว
เฮ้ยอีกแล้ว
เราเอาเพลงอื่นไหมเราเอาเพลงอื่นไหม
เอาเพลงนี่ปะล่ะแทนใจ
เป็นมา
เลือกมาทุกคำแทนใจ
เอาไปนะ
ใจเพียงหนึ่งใจ ที่ยังไม่มีอะไรให้เธอ
ไปหมดแล้วใส่เกิดไม่ทันแทนใจแน่เลย
ที่ไม่มีเลยวิกตังมีแต่นี่การต่อตอนน้องของน้องตอนน้องให้พี่เจ้าค่าคอนโดอยู่กับพี่นี่มันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทนพี่ไม่มีไปลงแดงกับรถที่ต้องไม่ทันกระเป๋าของพี่เดียวแต่ตัวพี่ยังไม่ มีตังค์อยู่กับพี่นี่มันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
วันวันเดียวแต่เติมเงินทองเงินทองพี่ก็ไม่หานะก็บอกเราไม่ดีเราคนดีมันไม่ฐานะรู้จักมันไปอยู่แล้วอยู่ดีมันโทรมาหาพี่ก็ไปดีกว่าก็ไปดีกว่า
ไม่เก่งนั่ง
เอ้ยแต่ว่าเมื่อกี้ชัดมากนะตอนที่เล่นเรกเก้ออกมาตูมแรกเลยอ่ะ แล้วแบบเขาเดินเข้ามาสนใจกันหมดเลยอ่ะ
เห็นด้วย คือตอนแรกอะ
เออ
จีจี้หรือเปล่า
จีจี้
จีจี้กับ
ฟูจิ
ฟูจินั่งฟังอยู่แล้ว แล้วก็บ๊อบบี้ก็เดินมา
บ๊อบบี้เดินมาสักพักเมทัลเดินตามมาด้วยเฮ้ยแต่ว่าก็เพลงเรกเก้ก็มันอาจจะเห็นไม่ชัดนะแต่ว่าก็เท่าที่สังเกตดูก็คือชัดกว่าเพื่อนนะ
ใช่ใช่
เขาขึ้นมาสนใจเราอ่ะ
หูผึ่งเลยตอนแรกอะหูผึ่งเลยเดินมาแล้วนั่งหูผึ่งเลยชอบปาร์ตี้ชอบแต่ทำใจแข็งใช่ไหมล่ะ
สำหรับคลิปวันนี้เย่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 
ฮิ ฮิ
เราต้องขอขอบคุณหนังไก่
ฮิ
ติดลม
ฮิ
ติดลม
ฮิ
ทำไมคุณกินจะติดใจหนังไก่ติดลมเพราะว่าหนังไก่ติดลมบางเฉียบ ขูดเอาไขมันออกไปตะเกียงเลย
ทำให้ไม่เหม็นหืน
แล้วก็ กรอบอร่อยกินเพลิน แนะนำว่า กินเล่นแก้ม น้ำเมากับเพลิน กินกับข้าว ก็อร่อยนะลองดูแล้ว
มีสามรสครับมีสามรส
สามรสชาติค่ะ
มี3รสชาตินั่นคือ รสชาติแรก เป็นหนังไก่ทอดรสดั้งเดิมนะครับผมรส original กินได้อร่อยสำหรับทุกคนนะครับ รสชาติต่อไป คือรสกะเพราป่า สำหรับคนที่ชอบกินกะเพราเป็นชีวิตจิตใจอันนี้ผมบอกเลยผมชอบมากเพราะกินมาแล้ว รสต่อไป รสซอสพริกศรีราชาสำหรับคนชอบกินเผ็ด อันนี้ก็กินเพลินเพราะกินมาแล้วเหมือนกัน
จะเข้าไปลอง
มีขายใน Shopee ด้วยนะมีขายใน Shopee แล้วนะ
อร่อยทุกสามรสเลย
ตอนนี้มีขายที่ Shopee
โอ้โยนเนื้อเข้าไปได้เลยนี่
หรือจะไปสั่งที่เทพลีลา
ตอนนี้เวลาไม่ได้พี่
ไม่ได้เหรอ มีขายใน Shopee นะครับผมทุกคนสามารถสั่งซื้อได้ในราคา
389 บาท รวมส่ง
389 บาท
ส่งฟรี
ส่งฟรีอีกต่างหาก
สามถุงสามถุง
เฮ้ย
นอกจากใน Shopee แล้ว
นอก
ยังมีในเพจหนังไก่ติดลมอีกนะ ลองหามาลองกันเอามากระแทกปากสักหนึ่งห่อ อร่อยอย่าบอกใคร
อ่ะลองเคี้ยวเป็นเพลงดู
เคี้ยวเป็นเพลง
ยากขึ้นเรื่อย
เดี๋ยว ปึ๊บ
เอาแล้ว
สรุปว่าหมาไม่สนใจเพลงเรกเก้เท่าของกินครับผม
อืม
อร่อย ตาก็เยิ้มเลย
เอาเป็นว่านะครับวันนี้คลิปวันนี้นะครับขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนนะครับหนังไก่ติดลมนะครับผม แล้วคลิปต่อไปเราจะไปทำอะไรกันนะครับก็ติดตามกันได้เรื่อยๆนะครับผม กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้เป็นกำลังใจกับพวกเรานะครับแล้วมาดูกันนะครับแล้วคลิปหน้าเราจะทำอะไรนะครับสปอนเซอร์ทั้งหลายนะครับถ้าอยาก ใช้บริการเรานะครับเข้ามาใช้บริการเราได้นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนเย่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  เจอกันคลิปหน้ากับเราป๊อปมั้ย
เย่
เย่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 
เย่ เย่
สวัสดีครับ
ป๊อปมั้ย